สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมาการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อุกาสตวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโน พันเต อุกาสตวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโน พันเต อุกาสตวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโน พันเต วันทามิพุทธัง สัพพเมโต สังฆมัตเม พันเต วันทา มิธัมมังสัพพเมโต สังฆมัตเม พันเต วันทา มิสังฆังสัพพเมโต สังฆมัตเม พันเต วันทา มิอา เม พัตเสมายังโห ติโร สังเจ ติยังสัพพเมโต สังฆมัตเม ภันเต วันตา มิมาตาปิตุกโร ปัจจายาจาริยคุณังสัพพเมโต สังฆมัตเม ภันเต วันทา มิภันเต ภะคะวาโลกนาทังอติตังเมโต สังฆนาคตังเม โต สังปัจจุปันนังเม โต สังฆมัตเม ภันเต สาธุ สา ธุ สา ธุ อนุโม ทา มิ
เจริญในธรรมทุกรูปทุกรูปเด้อ
นิพพานะปัจจโย
ลูกแน่นธรรมทานศีลบ่ล่ะ บ่ แล้วละบ่ บ่ คือบ่ปากไว้ถาม เราแน่นสมาทานศีลแล้วบ่ละ ฮะ ยัง ว้ายคือบ่ให้ศีลแน่นหน่อยล่ะไปมหาวิรัต ฮามอน ดีนั่งฉัน ดีนั่งฉัน
หลวงตาขอโอกาสหลวงตา
อืม
เข้าพรรษาแล้วไปถวายสักการะอยู่บ่แม่ออกเพิ่นถาม
ก็ไปคือเก่านั่นล่ะ
ไปมื้อใดครับ
จังว่าหลวงตาเพิ่นมีเวลาคิดเลยล่ะ
แต่เก่าไปสองค่ำนี่ครับ
สองคำนะ
หลังเข้าพรรษามื้อหนึ่งครับ
มันหยัง ไปสองคำบ่
แต่เก่าไปสองค่ำครับสามค่ำมื้อเข้ากรรมครับ
สองคำมื้อเฮือบ่
ค่ำมื้ออื่นนี่ค่ำหนึ่งครับ
อืม
มื้อฮื้อสองค่ำครับ แต่เก่าไปสองค่ำสามค่ำนี่เข้ากรรมครับ
เออ เอาตามประเพณีนั่นล่ะ
ครับ
เนี่ย
แม่ออกเขาเจ้าสิห้อยพวงมาลัยเขาเจ้าว่าถามว่าสิไปมื้อใด
เออเออ เอาโลดตามหันเด้อ
ครับ
อืม ที่ไปใส่ไปใส่เราขึ้นไปในได้ละเด้อ
ครับ
หลวงตาคือบ่ค่อยสะดวกเด้
แต่เก่าไปภาษีเจริญครับ ภาษีเจริญโคกเลาะไปสันเพลลืออำนาจ ไปวัดพะเหลา ไปไผ่ใหญ่ หนองยอ
อืม ก็หัดได้แล้วเนาะปีนี้เนาะ
ครับ
อืม จักจักวัด
ป่าวิเวกบ่
จักวัด
คันไปศรีเจริญโคกเลาะ ลืออำนาจวัดพะเหลา
เอา
ป่าวิเวก ไผ่ใหญ่หนองยอเจ็ดครับ
วัดป่าวิเวกพักสักวันจ้ะ
ก็เหลือหกครับ
อืม
ครับ
ใจจิตใจเนาะ
ป่าวิเวกไปอยู่บ่
ฮะ
วัดป่าวิเวกม่วง
อันพักไว้สักวันจ้ะ
เหลือหก ศรีเจริญโคกเลาะ ลืออำนาจวัดพะเหลา ไผ่ใหญ่หนองยอ หกครับ
บ่จะเน่งไปกราบ
วัดจะนี่ขากลับบ่
ลมหลวงพ่ออืม อืม
เป็นเจ็ดครับ
มัน <coughs> ไปกราบกุปีกุปีอยู่สินะ
ครับ
อืม
มื้อแลงเวียนเทียนนะครับหลวงตา
เวียนอยู่ไส
แต่เก่าเข้าไปบ่จะนิ่งแล้วมันเทิงพระเทิงแม่ชีมัน บัดยามออกมามัน แยกกันโลดเป็นหยังครับหลวงตา